จันทร์นะจันทร์หน้า อ้าววันนี้วันจันทร์นะ
เรารัก รถไฟไทย
แล้วมาให้ไลน์กันแล้วใช่ไหม
วันนี้เราอยู่ที่ หนึ่งห้าหกนะครับเพื่อน หนึ่งห้าหกเสาสี่สิบสองต้นนะครับไล่
เอาตอนเก็บก็ไม่วางเขาเลยที
เทหัวเสากันอยู่นะครับ เช้าๆนะครับ
ก็เอาลายจากล่างขึ้นเอง ถ่ายจากเส้นล่างขึ้นไป
มา <coughs> ปรับแบบนะครับปรับแบบหัวเสา ก็เลยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันนะครับ
เราอยู่แล้ว
ทุ่งสวยๆนะครับพาเพื่อนๆมา <coughs>